ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสปอนบ๊อบนะฮะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map SPONGEBOY BARRY'S PRISON Run นะครับ หรือว่าเป็นอ่า map หนีสปอนบ๊อบนั่นเองนะฮะ แต่เขาเปลี่ยนเป็นสปอนบอยนะฮะ ใช่ <laughs> และที่เมื่อกี้ผมพยายามดัดเสียงนี่คือผมพยายามดัดเสียงให้เหมือนสปอนบ๊อบแต่เหมือนจะทำไม่ได้นะครับ มันยากเกินไปอ่ะ โอเคถ้างั้นเราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เรามาหนีสปอนบ๊อบกันเถอะนะฮะ ใช่ เจ้าสปอนบ๊อบมันน่ากลัว มันจับผมมาตอนผมไปเล่นทะเลนะฮะ ผมไปเล่นน้ำทะเล อยู่ดีๆ แล้วสักพักขาผมมันก็แบบรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรไม่รู้จับขานะฮะ แล้วผมก็ บุ๋งบุ๋งบุ๋งในน้ำแล้วสักพักผมก็มาโผล่ที่นี่เลย ใช่ มันจับผมมา มันหาว่าผมอะฉี่ฉี่แอบฉี่ลงทะเลนะฮะ มันก็เลยจับผมมาขังคุกทะเล ใช่ เจ้าสปอนบ๊อบแย่มาก ผมไม่ได้ฉี่เลยนะ แม้แต่หยดเดียว อืม ผมโดนใส่ร้ายนะครับ ใช่ โอ้ย เจ้าสปอนบ๊อบวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันก็บอกแกไปแล้วไงว่าฉันไม่ได้ฉี่ลงทะเล แกจะมาจองล้างจองผลาญอะไรฉันขนาดนั้น โอเค เราเราหนีออกมาได้แล้วนะฮะ เราไม่โดนมัน จับแล้วเจ้าสปอนบ๊อบอุ้ยสปอนบ๊อบแกแคมป์เหรอ เขาน่าจะแคมป์นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเผลอตกลงไปแล้วก็เราจะโดนกระทืบแน่ๆเลย อ้าว เอ้า ไปไม่ได้ อ๋อรู้แล้วต้องไปกดปุ่ม โอ้โห ผมโดนสปอนบ๊อบแคมป์ปุ่มแป๊บนึงนะ โอเค เจ้าสปอนบ๊อบไปละ ลงมากดเลย ประเข้าให้ แล้วก็หนี <laughs> เกือบ เกือบโดนจับ แต่ยังไม่โดนนะฮะ ยังสบายดี เฮ้ย ฉันจะไปฟ้องมิสเตอร์แครบในสิ่งที่นายทำ นายเอาเงินเดือนจากร้านเบอร์เกอร์มิสเตอร์แคปมาสร้างคุกแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าบ้า เฮ้ย ฉันอาจจะเคยฉี่ใส่น้ำทะเลจริงๆ แต่มันก็คงไม่ใช่ความผิดขนาดนั้นหรือเปล่า เฮ้ย ฉันคนดีนะหรือเปล่า โถเอ้ย โอเค ทางลงทางไหนทางนี้เหรอ อ่ะหยิบ หยิบจอบ หยิบเสียม หยิบที่ขุด ขุดขุดขุด มันเรียกว่าอะไรนะฮะ จอบเสียมที่ขุด ไม่รู้นะฮะ โทษที <laughs> ใครรู้ก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ โอเค ไปกันเลย ฮึบเอ้ย นี่มันตัวร้ายนี่หว่า ตัวร้ายในเรื่องสปอนบ๊อบ เจ้าหมอนี่จ้องจะชิงสูตรอาหารชิงสูตรเบอร์เกอร์ของร้านมิสเตอร์แคปอยู่นะฮะ ใช่ นายมาร่วมมือกับฉันไหมเพื่อน ถ้านายช่วยฉันออกไปจากที่นี่ได้แล้วก็ ฉันจะช่วยนายขโมยสูตรจากร้านเบอร์เกอร์ของมิสเตอร์แคปให้ นายได้ยินใช่ไหม ถ้านายช่วยแล้วก็ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เรามายื่นหมูยื่นแมวกันนะ คือ ผมคิดว่าเขาอาจจะช่วยเรานะฮะ ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าผมยื่นข้อเสนอไปละ เฮ้ย ซึ่งเจ้าตัวสีเขียวๆนั่นมันชื่ออะไรนะผมก็ลืมละ เพราะว่าผมไม่ได้ดูหนังเรื่องสปอนบ๊อบนานมากๆเฮ้ยก้อนหินมา หลบแป๊บสปอนบ๊อบผมดูครั้งสุดท้ายตอนประมาณมอต้นมั้งนะฮะ ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ดูอีกเลยอ่ะ ตอนนี้ผมก็เลยจำชื่อตัวละครได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับผมจำตัวจำจำชื่อตัวละครในในหนังเรื่องสปอนบ๊อบได้แค่สามตัวตัวที่หนึ่งคือตัวสปอนบ๊อบเองตัวที่สองคือแพทริกแล้วก็ตัวที่สามก็คือมิสเตอร์แครบนะผมจำได้แค่สามคนและนี่ก็เจอแพทริกซะงั้นสวัสดีแพทริกแพทริกแพทริกเดี๋ยวฉันให้อ้า กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้ของกินแล้วนายอย่ายุ่งกับฉัน พูดไม่ทันอย่างนั้นสินะ เจ้าแพทริก ทำไมแกวิ่งไวจังเลยแล้วทำไมฉันวิ่งโคตรช้า มันเสียเปรียบโคตรอ้าวหมุนไปแล้วนี่หว่าโอ้โหตายแล้วตายแล้วของไม่รีด้วยโคตรดีนะฮะไปดีกว่าไปดีกว่ารู้อย่างนี้ไปตั้งนานแล้ว <laughs> เอ้ย ฮ่าฮ่าขึ้นมาขึ้นมาแล้ว เจ้าแพทริกน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะว่าแพทริกเป็นปลาดาวปลาดาวว่ายน้ำไม่เป็นนะครับจมน้ำเป็นอย่างเดียวอืม เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้ผมเคยเห็นปลาดาวอยู่นะปลาดาวมันจะจมอยู่ในน้ำใช่ไหมฮะอยู่ตามก้นทะเลแล้วก็คอยกินพวกเศษซากอาหารที่มันลอยมาใช่มันว่ายน้ำไม่ได้เจ้าพวกปลาดาว <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วแพทริกก็เลยลอยขึ้นมาหาผมไม่ได้เอออย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในน้ำอยู่นะใช่ นะฮะเราอยู่ในน้ำใช่ใช่แล้วผมหายใจได้ยังไงอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะผมเองก็ไม่มั่นใจว่าทำไมผมถึงยังหายใจได้ เออ ไม่แน่เจ้าสปอนบ๊อบมันอาจจะฉีดอะไรสักอย่างเข้ามาในตัวผมทำให้ผมแบบ หายใจได้เหมือนมนุษย์เงือกก็เป็นได้นะฮะ เออเขาแบบตั้งใจจะขังเราเฉยๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเราไงเขาก็เลยแบบ น่าจะแบบฉีดอะไรบางอย่างทำให้เราหายใจได้อืมอืมผมคิดว่างั้นนะ ใช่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 ตอนนี้เราก็เลยแบบอยู่ในน้ำโดยที่ อืมไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงเรื่องออกซิเจนนะฮะใช่ นี่คือเราเดินอยู่ในน้ำเนี่ยอืมจริง <laughs> แต่มันเป็นน้ำทะเลที่ลึกมากมันเลยแบบมองไม่เห็นฟองอากาศคือแบบผมไม่ได้หายใจทาง ทางทางไอเนี่ยทางจมูกแล้วไงมันเลยไม่มีฟองอากาศใช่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  <laughs> ผมก็แถไปเลยแล้วนี่เราจะขึ้นยังไงอะฮัลโหล หาเก้าอี้เหรอ เอ แถวนี้มีเก้าอี้บ้างครับ ในนี้หรือเปล่า อ่าจริงด้วยมี อ่านั่งร้านมีเก้าอี้ไอ้นี่เก้าอี้เก้าอี้บันไดบันได บันไดไอ้นี่บันไดซ่อมของซ่อมหลอดไฟนะฮะ วางให้ตรงๆ อือ ตรงปะเนี่ย อุ้ยไม่ตรง ตาผมเหล่โทษทีฮะ ตรงไหม โอเคตรงละ ฮึบ ย่าขึ้นไปเลย ลงมาแล้วที่นี่ที่ไหน โอ้โอ เราเจอกังหันลมอีกแล้ว เฮ้ย เซ็งชะมัด ไปที่ไหนก็เจอแต่กังหันลมอ่ะ สงสัยผู้รับเหมาก่อสร้างที่เขาสร้าง obby ให้สปอนบ๊อบน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่สร้าง obby หลายๆ obby นะฮะ เพราะว่า pattern มันดูคล้ายกันไปหมดเลยน่ะ จริงๆนะ <laughs> เฮ้ย เปลี่ยน pattern บ้างก็ได้นะครับ คุณผู้รับเหมา ผมจับได้หมดแล้วเนี่ยว่าคุณแบบ ใช้แบบแปลนเดิมอ่ะนะ เกมที่แล้วก็แบบแปลนแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย หัดแบบมีความคิดสร้างสรรค์หน่อยก็ดีนะครับ <laughs> เราว่างผู้เราว่าผู้รับเหมาก่อสร้างเฉย โอเค เราต้องกดทั้งหมดสามปุ่มนะฮะจำได้ pattern เดิมๆ ปะโท เมื่อไหร่จะเปลี่ยน เล่นจนจำได้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย แย่มาก แย่จริงๆ เฮ้อ ผมขอประท้วงนะครับ ประท้วงให้ คราวหน้าอย่าใช้ผู้รับเหมาคนนี้ เพราะว่า เขาขี้เกียจเกินไปเขาใช้ pattern เดิมตลอดเลย <laughs> ผมจำได้แล้วว่าแบบว่าเกม map แบบนี้ประมาณ สามสี่ map แล้วอ่ะที่ pattern แบบนี้จริง เอ้ย แต่อันนี้ไม่เหมือนเดิมว่ะ ใช่ใช่อันนี้ไม่เหมือนเดิม โอเค งั้นแสดงว่ามันเหมือนเดิมแค่บางจุดเว้ย ตัวนี้ไม่เหมือนเดิมนะฮะปะปะปะถ้างั้นก็ขอโทษครับที่ว่าไป เพลินว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมทุกอันน่ะ เออเนาะ <laughs> โอเค เราโดนพัด พัดไปไกลหลายร้อยล้านเมตร ชึบ ตื้อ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 ถึงแม้ว่าจะโดนพัดแต่ผมก็จะไม่ตกหรอกนะ เพราะว่าผมนั้น อ่า แข็งแกร่งมากๆ ใช่ <laughs> อู้พัดขึ้นไป เอ้ย ไม่ถึง เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไป เออ ถึงแล้วนะฮะ ไปต่อ ชัดชัดจ้าเราจะต้องรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนที่ยา ยาของสปอนบ๊อบที่ฉีดใส่เราให้เราหายใจในน้ำได้จะหมดนะฮะ เวลาที่เราหนีขึ้นบก มันจะได้สบาย เฮ้ย นั่นมัน ไอ้นี่นี่หว่า คนรับออเดอร์นะครับ ผมจำชื่อแกไม่ได้ดิ เออ ผมจำได้แค่ แพทริก สปอนบ๊อบ แล้วก็มิสเตอร์แครบ คุณเป็นใคร คุณบอกชื่อคุณมาเดี๋ยวนี้นะ Gary the Chef อืมผมจำได้ว่าชื่อในการ์ตูนจริงๆของคุณไม่ใช่ชื่อนี้นะ หรือว่าใช่วะผมก็ไม่แน่ใจนะฮะใครจำได้ก็บอกผมด้วยนะครับโอเคแต่ตอนนี้คงไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วเพราะว่าพี่เชฟแกตายไปแล้วเย้ ทำไงต่อละเนี่ย เอ แวะกินอาหารก่อนได้ไหมสงสัยไม่ได้เนาะ เราต้องไปกันเลยนะฮะ ลงทางนี้เหรอ โอเควิ โอ้ย ตายพอดี ถ้าเป็นโลกแห่งความเป็นจริงผมตายไปแล้วหัวกระแทกตายนะครับหัวแตกหัวโน ไม่น่ารอด แบบว่าสมองไหลแหละ <laughs> แต่ดีนี่มันเป็น แค่เกมน่ะ ใช่อู้ขึ้นมาแล้ว ต้องมองให้ดีๆ อ่าอย่าโดนเลเซอร์นะฮะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่เกมแต่ฉันจะไม่ตายเด็ดขาดเพราะถ้าฉันตายน้องๆก็จะว่าทำไมพี่กากจังเลยพี่ฝีมือไม่เข้าขั้นเลยนะช่วงนี้แบบว่า พี่อ่อนลงหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากโดนน้องๆบูลลี่ไม่อยากโดนน้องๆว่า เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ยอมตายง่ายๆ ผมจะถ้าผมจะตายผมจะต้องตายโดยเหตุที่แบบ ยากๆนะครับแบบอะไรสักอย่างที่มันยากๆแต่ตายแบบโง่ๆกับตายด้วยเหตุสุดวิสัยนี่ขอผ่านแล้วกันนะขอบาย เออมันจะต้องเป็นอะไรที่ยากมากๆนะฮะผมถึง จะอนุญาตให้ตัวเองตายได้ <laughs> โอเคเราเอานี้ไปด้วยได้ไหมก็เอาไปได้อ้าวหายไปแล้วเฮ้ยสวัสดีสปอนบ๊อบสปอนบ๊อบคุงสปอนบ๊อบคุงทำไมเดิน moonwalk สปอนบ๊อบเป็นญาติกับไมเคิลแจ็คสันเหรอตึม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  ตึมตึม ตึมโอ้เปิดกระสุนตึม ตึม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 อามาเดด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 อ้าวตาย สปอนบ๊อบเดินแบบ moonwalk เฉยฮ่าฮ่าเรารอดแล้วครับ นี่เอ้า นี่คุณตกลงอย่างนั้นเหรอพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มตัวเขียวเขาตกลงเว้ยตอนที่ผมคุยกับเขาตอนแรกจำได้ปะ พี่แกเอารถมาจอดรอรับผมเว้ย ฮ่าฮ่า ดีมากเลยที่นายยอมตกลงร่วมมือกับฉันขอบใจนะที่เอารถมาให้ ฮ่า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  แต่ฉันขอบอกไว้อย่างหนึ่งแล้วกันนะ นายโดนหลอกแล้วล่ะ ไปแล้วเจอกันฮ่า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 ฉันจะหนีออกจาก ทะเลนี้แล้วก็จะขึ้นไปบนบกแล้วจะไม่มาเหยียบทะเลอีกเลยพวกแกจะไม่สามารถลากคอลากขาฉันลงมาที่คุกใต้น้ำนี้ได้อีกต่อไป จะพวกบ้า ว้าฮ่าฮ่าแล้วก็อย่าคิดตามมาแหละเพราะตอนนี้ฉันมี อาร์ พี จี ติดอยู่ที่มือถ้าแกตามมาฉันจะยิงแกให้ไส้ไหลไปเลยใช่ไหมสิ อาร์ พี จี คงไม่ใช่แค่ไส้ไหลนะฮะ อาร์ พี จี คงแบบ ตู้มเดียวแบบหายหายทั้งตัวแบบไม่ใช่แค่ไส้แบบทุกอย่างหายไปหมดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันขอสารภาพเลยแล้วกัน ฉันนี่แหละฉี่เองฮ่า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 ตอนแรกที่ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ฉี่นะ มันก็แค่การปกปิดความผิดเพื่อหลีกหนีจากคุกนี้เท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วนะฉันฉี่จริงๆนั่นแหละแล้วก็ฉี่ไปเยอะมากด้วยว้าฮ่าฮ่าฮ่าไปก่อนนะจ๊ะเจอกัน จุ๊บจุ๊บ